พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราโชบายที่จะตั้งให้โรงเรียนในวัด อันเป็นการสอดคล้องกับประเพณีไทยที่นิยมส่งลูกชายไปเป็นศิษย์วัดเพื่อศึกษาวิชาการต่างๆ และเป็นการประหยัดงบประมาณในการสร้างอาคารเรียน ประเด็นสำคัญมีพระราชประสงค์คือ ทำให้เด็กได้ใกล้ชิดพระศาสนา ภิกษุสงฆ์มีโอกาสในการอบรมสั่งสอนให้ยึดมั่นในศีลธรรมจรรยา จึงมีพระราชปรารภกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ขอให้ทรงแต่งแบบเรียนทางจริยศึกษาขึ้นใช้ในโรงเรียน จึงได้เกิดหนังสือเบญจศีลเบญจธรรม เป็นแบบเรียนทางจริยธรรมที่ดีมากเล่มหนึ่ง ดังพระราชหัตถเลขาลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนหนึ่งดังนี้ เรื่องการศึกษานี้ขอให้ทรงช่วยคิดให้มากๆ จนถึงรากเหง้าของการศึกษาในเมืองไทย อย่าตัดช่องไปแต่การข้างวัด อีกประการหนึ่ง การสอนศาสนาในโรงเรียน ทั้งในกรุงและหัวเมืองจะต้องให้มีขึ้น ให้มีความวิตกไปว่า เด็กชั้นหลังจะห่างเหินจากศาสนา จนเลยเป็นคนไม่มีธรรมะในใจมากขึ้น